เจ้าไก่ตัวผู้ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นไก่หนุ่ม ที่รูปร่างสวยงามมาก ทั้งขนที่สวย ปีกที่สยาย และในทุกๆเช้า เจ้าไก่ตัวผู้ตัวนี้มันจะค่อยๆเดินไปเดินไปที่บริเวณตรงหน้าของมันนั่นเอง เป็นขอนไม้ที่สูงประมาณ2 เมตร เจ้าไก่ตัวนี้จะค่อยๆขยับปีกขึ้นลงขึ้นลง เพื่อบินและก็ปีนขึ้นไปบนขอนไม้แห่งนี้ หลังจากนั้น มันจึงค่อยๆตีปีกพับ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 เพื่อที่จะเปล่งเสียงออกมา ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตี 5กว่าๆมันตะเบงเสียงออกมาและขันออกไป เสียงก้องกังวานไพเราะยิ่งนัก ซึ่ง เป็นการส่งสัญญาณบอกออกไปให้กับบรรดาไก่ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย และรวมถึงมนุษย์ทั้งหลายอย่างเราๆ เป็นการบอกว่า ต่อไปนี้ดวงตะวันกำลังจะขึ้นแล้วนะ มันทำหน้าที่ที่คอยเตือนทุกคน และก็ส่งสัญญาณบอกว่าต่อไป ดวงตะวันจะขึ้นแล้ว เสมือนประหนึ่งว่า มันนั้นเป็นผู้ชักชวนดวงตะวัน ให้โผล่ขึ้นมาพ้นท้องฟ้าและส่งแสง ความอบอุ่นต่างๆที่แผ่ไปไพศาลต่อไป วันแล้ววันเล่าเจ้าไก่ตัวผู้แสนสง่างามตัวนี้ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างมิขาด ทุกๆวันผ่านไปผ่านไป แม้วันใดฝนจะตก แม้วันใด จะเป็นฤดูหนาว แม้วันใดจะเป็นฤดูร้อน เจ้าไก่ตัวนี้ทำหน้าที่ไม่เคยห่างหาย เวลาล่วงเลยไป จากไก่ตัวผู้ที่มีขนสวยงาม ณวันนี้ขนของมัน ค่อยๆร่วงหล่นลงไปตามอายุไข ความชราได้มาเยือนไก่ตัวผู้ตัวนี้แล้ว และแน่นอนว่าเรี่ยวแรงของมันนั้นค่อยๆหายไปหายไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าไก่ตัวนี้ เรี่ยวแรงที่จะเดินก็ไม่ค่อยจะมี ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเยือนมันแล้ว ในใจของมันคิดแต่เพียงว่า หากมัน ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปหรือบินขึ้นไป ที่ขอนไม้สูงขอนเดิมนั้น แน่นอนว่าดวงตะวันคงจะไม่มีทางโผล่ขึ้นมาพ้นขอบฟ้าและความมืดคงยังปกคลุมต่อไป โอ้เจ้าไก่ตัวน้อย แสดงว่าณตอนนี้มันคงคิดว่ามันนั้นทำหน้าที่อันแสนยิ่งใหญ่ ประหนึ่งว่ามันได้แบกโลกใบนี้เอาไว้ทั้งใบ หน้าที่ของมันคือคอยเรียกดวงอาทิตย์ให้โผล่ขึ้นมาและสาดส่องอีกครั้ง แต่ทว่าด้วยร่างกายของมันที่ไม่ไหวอีกต่อไป ผ่านไปชั่วโมงกว่า มันไม่ได้ทำหน้าที่แบบเดิมอีกแล้ว แต่ทว่าดวงอาทิตย์ก็ยังโผล่พ้นฟ้าและสาดส่องแสงมายามเป็นอย่างปกติเช่นเคย ณเวลานี้ครับทุกคน ท่านผู้ฟังครับ เจ้าไก่ตัวผู้ตัวนี้ ไก่ชราภาพตัวนี้ จึงได้รู้ประจักษ์แล้วว่า แม้มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ขันร้องเรียกให้ดวงตะวัน แต่ดวงตะวันก็ยังคงสาดส่องแสงดังเช่นเคย ท่านผู้ชมครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเราคิดว่าเรานั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญที่ทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ แต่แท้ที่จริงแล้ว บางครั้งแม้ไม่มีเราอยู่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็คงดำเนินต่อไปได้เช่นเดิม เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับ จงรักษาถนอมคุณภาพชีวิตของตัวเองไว้ ดังเช่นในการทำงานในบริษัทก็เช่นกัน แม้ขาดเราไป เราจะเป็นคนสำคัญเท่าไหร่ก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องจากไป บริษัทเหล่านั้นก็ยังดำรงได้เช่นเคยครับ และคลิปจบแล้วครับท่านผู้ชม คลิปอัปโหลดใหม่เรื่อยๆ หากใครเพิ่งมาใหม่ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์ X